อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมพระสินอินดี้เช่นเดิมเช่นเคยครับ กับรายการแกะกล่องส่องพระ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เห็นไหม เอามาให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ มาเจอกันกับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะ อ่ะนี่นะครับชื่อรุ่นว่าเมตตามหาเศรษฐีนะครับ นี่คือเหรียญใบรายการนะครับ รายการจะมีรายการอะไรบ้างนะครับ อยู่ตรงนี้เลยจำนวนการสร้างสร้างกี่เหรียญนะครับ อยู่ตรงนี้นะอ่ะโอเค บางคนดูแล้วนะครับ อยากจะดูเหรียญจริงกันแล้วแหละนะครับ เพราะว่าดูใบรายการคร่าวๆ ส่วนใครอยากจะดู Facebook ผมนะครับ ตามชื่อนี้เลยนะครับ ที่ผมเอาขึ้นให้ดูนะครับ ผมชื่อพสินแก้วกันหานะครับ เข้าไปได้รู้เลยมาวันนี้เรามาศึกษากันนะครับอ้าวผมมีทั้งหมดอยู่ 5 กล่องด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ผมเอามาแค่ 3 กล่องพอเนาะอีก 2 กล่องนะครับ แบ่งลุ้นเนื้อไปแล้วเรียบร้อยเนาะจัดส่งให้ลูกค้าไปแล้ว มาวันนี้เอามาศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ผมบอกเลยว่าเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ สวยจริงๆ และใครยังไม่มีเก็บห้ามพลาดนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับที่จุดแรกเหรียญแรกกันเลยนะครับ เห็นไหมกล่องข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญเมตตามหาเศรษฐี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์พศ 2564 นะโอ้โหนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังกล่องเราต้องสังเกตดูด้วยนะว่าลักษณะเป็นแบบไหนอ่ะมาดูกันก่อนนะครับเหรียญแรกขอให้เนื้อสวยๆมาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญที่ผมแกะเรียบร้อยนะครับ เอามาให้ศึกษาเรียนรู้เท่านั้นเนาะ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ เนื้อแบล็กโรเดียมนี้รายการที่เท่าไหร่เนาะคุณประสินนะ เดี๋ยวผมดูให้นะครับอ่ะมาเนื้อแบล็กโรเดียมใช่ไหมนี่นะครับ เราดูใน โทรศัพท์ได้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ บางคนอาจจะเห็นผ่านๆแล้วแหละนะครับว่าแบล็กโรเดียมนี่คือรายการที่เท่าไหร่ นี่นะครับแบล็กโรเดียมรายการที่ 32 นะครับ สร้างอยู่ที่ 318 เหรียญเท่านั้นนะครับ 318 เหรียญนะอ่ะ มาดูนะครับ ลักษณะเหรียญเป็นแบบไหน นี่นะครับเหรียญคมชัดจริง ๆ ไม่ต้องใช้กล้องซูมเลยนะด้านขอบข้างนะครับ ตรงข้างหน้านี้จะเป็นมังกรเนาะขอบดำนะครับเหรียญนี้ นะครับ ดูด้านหลังครับโอ้โห สุดจริง ๆ นะครับอ่ะบ้านนะครับเป็นรูปตึกรูปวัด รูปเขาเรียกว่า นะ มานะครับ แล้วก็เป็นถุงเงินถุงทองเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงใต้ฐานเห็นไหมแล้วก็มีคำว่ารวยด้วยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อ่ะโอ้โหสวยจริง ๆ ไก่นี่คลาสสิกจริง ๆ นะครับ ไก่ใหญ่เหรียญใหญ่ นะ มีตานะครับตาประทับแล้วก็เลขโค้ดให้ดูได้ชัดเจนนะครับเลขโค้ด176นะครับเหรียญรุ่นนี้ ลองคิดดูนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้แล้วเอาไปใส่กรอบนะครับบอกว่าขึ้นเลยจริงๆสวยเลยจริงๆนะครับสำหรับนักสะสมนะครับนักบูชาเนาะก็ควรที่จะมีนะโอเคนะครับดูเหรียญแรกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่2กันเนาะเหรียญที่2นะครับขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับว่าเนื้ออะไรเนาะ นี่นะครับเนื้อนี้เป็นรายการที่เท่าไหร่เนาะ รายการที่29นะครับเดี๋ยวมาดูรายการที่29กัน นะ นี่นะครับเราดูตรงนี้ รายการที่29นี่คือเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ พื้นดำดำขอบแดงเห็นไหมนะครับ ด้านหลังยาไก่ นะครับนี่นะครับพื้นดำยังไงนี่เลยเห็นไหมพื้นดำนะครับขอบแดงเนาะด้านหลังนะครับลงยาไก่โอ้โห สวยจริงนะครับผมก็เพิ่งได้เห็นนะครับว่าลงยาหลังไก่เนี่ยเป็นแบบไหน โหยังกับเนื้อเงินนะครับแต่วิ่งกว่าเนื้อเงินเท่านั้นเอง เนาะเลข code number 125นะไก่นี่ลงแบบกราฟิกแบบคลาสสิกมากๆนะครับถือว่า เป็นการลงสีลงยาได้สวยจริงๆนะ ต้องชมฝีมือของคนสร้างทำนะครับแล้วก็ผู้สร้างด้วยเนาะโอเคนะครับนี่เราดูเหรียญที่2กันไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่3กันนะครับ รุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆหาได้หานะครับเพราะว่าสร้างจำนวนน้อยนะนี่นะครับชื่อรุ่นว่าเมตตามหาเศรษฐี มาดูเหรียญนี้นะครับโอ้โห เขาเรียกว่าเป็นเหรียญนิยมเลยนะครับกับว่าเนื้อซาตินเนี่ยนักสะสมนะครับจะชอบมากเพราะว่าดูแล้วคลาสสิกดูแล้วสวยจริงๆนะอันนี้คือเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับขอบแดงนะเห็นไหมตรงเนี้ยขอบยาแดงนะแล้วก็มังกรลงยาเรียบร้อยนะ สิริมงคลนะครับแล้วก็บอกว่าได้ว่าความหมายดีนะครับองค์ประกอบของเหรียญล้วนมีความหมายทั้งหมดเลยมาดูด้านหลังครับลงยา สวยจริงๆนะครับสวยมากๆเลยนะ มีไก่นะครับลงยาเขียวเหลืองนะหงอนแดงนะครับปีกแดง แล้วก็เส้นทองนะครับแล้วก็ดูตึกเห็นไหม ภาพจะเป็นภาพเหมือนช่วงของยามค่ำมืดนะครับแล้วก็มี นี่เห็นไหม ลงยาแบบมีมิติมากๆนะครับดูขนาดดูเหรียญทองนะเป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานฝีมือดูวัดโบสถ์เห็นไหม คมชัดลึกจริงๆนะครับดูเลข code number ด้วยนะครับ 150นะครับเลข150นะ เหรียญนี้นะครับสร้างจำนวนแค่159เหรียญเท่านั้นนะครับนี่คือหนึ่งในนั้นนะโอเคนะครับถือว่าเอาเหรียญสวยๆมาทุกคนได้เรียนรู้ศึกษาแล้วนะครับใครอยากได้ก็อย่างว่าเลยนะครับหาช่องทางการติดต่อเนาะแล้วก็สอบถามมานะครับยินดีที่จะแบ่งปันยินดีที่จะให้ความปรึกษานะ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูผมนะก็เหมือนเป็นญาติพี่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมีอะไรสอบถามกันได้นะ งงอะไรนะครับถามมาได้เลยนะครับรุ่นไหนรุ่นไหนนะผมรู้ผมก็จะตอบนะครับผมจะตอบตามที่รู้ผมจะไม่พูด เท่าที่ผมไม่รู้เนี่ยผมจะไม่พูดเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นเวลาอันพอสมควรนะใช้เวลาไม่มากนะครับคลิปสั้นๆเข้าใจง่ายๆดูเหรียญศึกษาเหรียญชื่อรู้ชื่อรุ่นนะครับ ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับผมมาสินดี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับผมประสินดี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม